ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวอาหารลูกสุนัขและแม่สุนัขของ Dog and Joy ครับ ลูกสุนัขและแม่สุนัข ทานร่วมกันได้ครับรสไก่และนม วันนี้ที่ผมนำมารีวิวมีขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลครับ รสไก่และนม ให้พลังงานตามที่ลูกสุนัขต้องการ แคลเซียมและฟอสฟอรัสเพื่อกระดูกและฟันแข็งแรง พรีไบโอติกเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และยังมีโอเมก้า สาม หก เก้า ให้ผิวหนังมีสุขภาพดีและขนสวยเงางามครับ ครับส่วนประกอบ ที่สำคัญครับ ครับแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการ ครับก็ ดีมากครับ Dog and Joy ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ หนึ่งจุดห้า กิโล กินได้ทั้งแม่หมาและลูกหมาครับ ครับส่วนด้านหลังของอาหาร Dog and Joy ครับ ลูกสุนัขและแม่สุนัขครับ ครับแล้วก็ยังมีตารางแนะนำการให้อาหาร น้ำหนักต่อตัวต่อวันครับ โอเคครับหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถนำไปหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ได้ครับ Dog and Joy ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ ครับคลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ